จิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็ถูกอัตตาปรุงแต่งจนครอบงำไปหมดนั่นแหละ เออ นี่แหละมนุษย์เนี่ยไปแสวงหาครูบาอาจารย์ภายนอก ครูบาอาจารย์ไอ้จิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยท่องมาสักเท่าไหร่ ผ่านมาจากเท่าไหร่ในจักรวาลเนี่ย
คือ คือตอนเนี้ยฟังฟังมาจนหมดแล้วนะ
เออ
คือพูดตรงๆนะ
อืม
มันก็ไม่มีอะไร
ไม่มี
มันก็สอนสอนเหมือนเหมือนกันหมดเออ
มือ
ผมก็ฟังฟังแล้วเอ๊ะนี่เรียนรู้มาหมดแล้วพอเรียนรู้มันไม่รู้ใครพูดมานี่รู้รู้หมดเลย
เออ รู้แต่ภายนอก อืมเฮียกังรู้แต่ภายนอก ต่อไปนี้ไม่เอาละของกูก็ดี กูดูแลของกูดีกว่า ของกูเนี่ยก็ท่องมาทางจักรวาลนี่กูท่องมาหมดแล้ว ตอนเนี้ยกูจะท่องใน กายานครของกูนี่แหละ
อืม
กูไม่เอาอะไรแล้ว กูอยากจะไปเที่ยวพระกายานครกูจนชำนาญแล้ว กูก็อยู่อย่างนิรันดร์แล้ว กายานครของคนอื่นก็ของคนอื่น กายานครของกูนี่แหละ กูจะท่องเที่ยวให้มันครบสมบูรณ์แบบ แล้วกูก็พอแล้ว <laughs> เออเนาะ เนี่ย เราเนี่ยไปรู้เรื่องของกายานครของคนอื่น เรื่องของตัวเอง กายของตัวเอง จิตของตัวเองก็ไม่รู้ ไปเอารู้ของคนอื่นทำไม รู้ของตัวเองนี่ผ่านมาสักเท่าไหร่แล้ว
อืม
อืม อืม โอเคเฮียกัง นะ วันหลังนี่เดี๋ยวเจอกัน
นี่ดีมีมีมีคนจะชวนไปอเมริกาอยู่เนี่ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปีหน้า
คุณอะไร
เออ ปีปีปีหน้าถึงจะได้ไป ปีนี้ทำงานภารกิจที่เมืองไทยให้เรียบร้อย
ไม่อย่าลืมไปต่อ
เออ
ของผมเดือนเมษาปีหน้าของม้าประมาณไปปลายปีมั้ง
เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวว่า ว่าทำภารกิจทางทางเลิฟโบ๊ทให้เรียบร้อยก่อน เลิฟโบ๊ทไม่ใช่ของเรา เลิฟโบ๊ทเป็นของจักรวาล ทำงานให้ให้ให้จักรวาลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะภารกิจ เอ่อ ต้องไปหา money มา support ให้เลิฟโบ๊ทก่อน <laughs>
แล้วต้องเหนื่อยกันเนาะ
เออ
เนาะ
เราเราเนี่ยมีอะไรก็เหนื่อยกับอันนั่นแหละ มีกายก็เหนื่อยกับกาย มีสมบัติก็เหนื่อยกับสมบัติ ไม่มีอะไรสักอย่างสมบัติ
ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวเหนื่อยของม้าเนี่ยมันคล้ายแล้วว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่จะต้องทำ
อืม
มันเป็น กรรม
ไม่
ม้าใช้คำว่ากรรมเก่าได้ไหม
ไม่ไม่ มันเป็น มันเป็นหน้าที่ทางจิตวิญญาณ ที่มันจะต้องรับผิดชอบ แล้วทำให้มันจบซะ เพราะจริงๆแล้วมันทุกคนน่ะมีหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ก็คือทำจิตให้ขาวรอบอย่างพุทธองค์ท่านบอก แต่ทุกคนน่ะบอกไม่เข้าใจง่ายๆ ทำจิตให้ขาวรอบ หน้าที่ของมนุษย์ก็คือทำจิตให้ขาวรอบ ทำความดีให้ถึงที่สุด ไม่ต้องทำอะไรมาก ทำดีให้ถึงที่สุด ทำจิตให้ขาวรอบก็พอ ทีนี้จิตเรายังไม่ขาวรอบก็ทำต่อไปนี่คือหน้าที่ของมนุษย์อะไรที่จะทำให้จิตเราขาวรอบก็ต้องทำสิ่งนั้นแหละไม่ว่าอะไรที่ทำแล้วจิตเราขาวรอบเราก็ทำไปเนี่ยม้ากำลังทำอยู่ม้ากำลังทำจิตของตัวเองให้ขาวรอบอยู่ยังขัดอีกเยอะยังเกาอีกเยอะก็คือสร้างพลังจิตของตัวเองนี่แหละเอาสถานที่ของเลิฟโบ๊ทนี่แหละจักรวาลจัดสรรให้จักรวาลจัดสรรเนี่ยสถานที่เราต้องฝึกจิตฝึกกายให้มันขาวรอบก็อยู่ตรงเลิฟโบ๊ทนี่แหละ
อืม
อืมนี่แหละเราก็เลยต้องทำหน้าที่ของการผู้ที่จะตั้งทำจิตของตัวเองเพราะว่าจักรวาลให้ที่มาแล้วเราก็ต้องดูแลนะ
แต่มันออกมานี่บททดสอบเยอะเลยนะ
โอ้เนี่ยยิ่งเยอะก็ยิ่งมันนะ
ก็
เมื่อ
เออ
ยิ่งยิ่งเข้า
ผมก็ดีว่าโอ้โห
อืม
ทำขนาดนี้แล้วอืมเป็นคนอื่นนี่
อืม หนักมาก เจออะไรที่เออเจออะไรที่มันแบบว่าโอ้โหนี่นะแล้วก็กำลังใจก็คิดถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาสมัยโบราณเดินธุดงค์เนี่ยเสือจะกัดตายข้าวก็ไม่มีกินสามมื้อนี่ยังยังอยู่ได้
ว่ายน้ำหนีไปแล้ว เนี่ย เนี่ยพอฟังประวัติแล้วโอ้โหขนาดนั้นกันนะ
อืม อืม อืม
ฟังพระเจ้าเงี้ยโอ้โหหกปี
อืม เออแล้วเราเนี่ย
ทำพุทธคยาโอ้โห
นั่นแหละไอเราเนี่ยแค่นี้ไม่ตายหรอก
เห็นแล้วอืมคนที่เขาจริงจังกับเรื่องนี้มากมันต้องแบบนั้นเลย
อืมคนอย่างเรานี่แค่นี้มีที่ซุกหัวนอนมีที่ ที่ช่วยเหลือคนอื่นมีที่ที่จะขัดเกลาจิตใจของตัวเองก็โอเคแล้ว นะอืม
อืมผ่านบททดสอบ
อืม
มาก็เยอะแล้ว
เออ
อืมแต่มันก็จะมาทดสอบอยู่เรื่อยๆนะ
นั่นแหละถ้าเรายัง
มันก็จะเพิ่มอยู่เรื่อยนะเพิ่มดีกรีอยู่เรื่อยๆนะมาเนี่ย
เออเพิ่มดีกรีจนกระเคี่ยวเคี่ยวมันไปจนจนถึงว่ามันถึงที่สุดนั่นแหละ
นะ
เคี่ยวจิตเคี่ยวใจของตัวเองจนมันเป็นเพชรที่สว่างไสว
อืม
นั่งอยู่เฉยๆมันก็ทำงานของมันเองนั่นแหละ อืม
อืม แต่ผมมันไม่มีภาระคือก็ได้แต่หน้าที่ปฏิบัตินะทำจิตให้ขาวรอบอย่างที่มาว่า
<laughs> อืม เออ
ก็ทำอยู่ทำอยู่เรื่อยทุกวันแหละ
อืมนั่นแหละเอาของตัวเองอย่างเดียวน่ะไม่เอาไปไปดูไม่ไปดูของใครหรอก ถ้าไปดูของคน
แต่แต่แต่ผมมันไม่มีภาระอะไรไง
อืมถ้าไปดูของคนอื่นแล้วไม่ดูของตัวเองก็ไล่คุณธรรมนั่นแหละ
อืม
อืม เออเนาะ
แบบนี้บางที คนอื่นก็มาแทรกแซงใช่ไหม
<laughs> เออ นั่นแหละเพราะว่า ขันธ์ห้าของตัวเองก็พอไปอย่าเอาไปขันธ์ห้าของคนอื่นมายุ่งเลยอืม
ได้พลังงานเขามาลงเงี้ยเข้าใจไหมคืออย่างคนสัมผัสพลังงานได้จะรู้เลยว่าคนเนี้ยเข้ามาแล้ว
อืม อ่า อืม อืม
ของเข้ามาแล้ว
เออ
อืม
นั่นแหละเราไปตีค่าก็เป็นทุกข์กับเราเราไม่ตีค่าก็ไม่ทุกข์อ่ะ
แต่เราก็ดูเขานะ จะดูเฉยๆอ่ะ
เนี่ยมันถ้าเราเราเห็นว่าเออมันเป็นเรื่องภายนอกก็เออพลังก็เรื่องภายนอกสำคัญอะภายในของเรานี่แหละ คนนี่อยากได้พลังอยากได้พลังพลังมันมีอยู่ทุกขณะทุกขณะลมหายใจเราก็เป็นพลังต่อชีวิตเราแต่ไม่สนใจจะไปสนใจพลังภายนอกเนี่ยเห็นไหม อืม
เจ๊อ้อยเขาเขาก็ปฏิบัติอยู่
อ่า
วันหนึ่งเขาไปหาที่แม่เขา
อืม
และแม่เขาอะเป็นคนที่ว่าอืม สุดๆอะ
อ่าอัตตาอัตตาใหญ่
เรื่องความหลังอะ
อัตตาใหญ่สุดอะ
อืมชอบเอามาเล่าสู่กันฟังอะไอ้นี่ตะบะแตกเลยวีนใส่แม่นะ
อืม อ่า
บอกโอ้ยคุณไม่ผ่านกลับมากลับมาเรียนใหม่
<laughs> อ่านะอืม
ไอ้วีนแตกก็ว่าเออ
เออ
กลับมาสำนึกไงเออ
อืม
เราสติแตกได้ไง
อืม
ก็บอกเขาถึงควบคุมไม่ได้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม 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 อืม
ยังยังขันขันขันติยัง
อืม เนี่ยความ
ยังยังไม่มีอย่างนะ
เนี่ยเออ นี่แหละไอ้ตัวขันตินี่แหละสำคัญน่ะไม่มีความอดทนอดกลั้นแล้วก็
อืม
ตะบะแตกแล้วแค่นี้ก็มาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งอ่ะ
ใช่ อืมสบายแตก
มาเริ่มต้นใหม่ก็เอาอีกละ อ่าเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกละถ้าขันติไม่มีนี่นับใหม่ทุกทีเลยแหละ
อืม อืม
อืม
ทีนี้บทเรียนสอนของม้านะ
อืม
เรื่องทำงานบ้านเนี่ยนะ
อืม
ผมคล้ายๆว่าผมทำโดยแบบระบบออโต้ไปแล้ว
อืมนั่นแหละ
ชินกับมัน
เออนั่นเขาเรียกว่า
เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้ไอ้นี่มันไม่ทำไว้อย่างงู้นอย่างนี้มันจะคิดอย่างงู้นอย่างนี้นะ
เออ เออ
แต่ปัจจุบันเนี้ยไอ้มึงไม่ต้องทำหรอก
อืม
เดี๋ยวกูทำเองทีเดียวจบเลยดีกว่า
เออ
เพราะเพราะคนอื่นทำเนี่ยนะ
อืม
โอ้ไม่สะอาดอย่างที่เราทำอ่ะมันไม่ได้อย่างใจไง
เออ เออ
ผม ไม่ต้องทำดีกว่า
เออมันแล้วมันก็มัน
แล้วจนเนี่ยเดี๋ยวผมทำจนเนี่ยว่ามันชินไปอ๋อเออนี่บทเรียนของมาที่สอนไว้นะ
เออ อืม
เออ ว่ามันมันไม่คิดอะไรอะมันเริ่มไม่คิดอะไรเลย
มันต้อง มันเป็นความรู้สึกที่
มันคิดไปอะไรบ่อยใช่ไหม
อืมเออนั่นแหละนั่นแหละคือหน้าที่อ่ะ
เออ เออบทเรียนที่ว่าได้สอนอืมใช้ได้เลยเนี่ยอืม
อืม อืม เออแล้วจะไปจะไปอเมริกาเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อยังไม่รู้นี่มีแต่คนชวนเห็นเจ๊ตุ่มก็ไม่สบายอย่าไปเยี่ยมเจ๊ตุ่มแต่ผมเฉยๆโทรไปคุยกันแล้วไม่มีอะไร
อืม <laughs> เออ ไม่มีอะไรหรอกเจ๊ตุ่มเขาอยู่นั่นก็สบายด
อืมี
อืม
ถึงนี้เขาเป็นห่วง
อืม
เขาเลยให้ผมโทรถามมามาว่าเจ๊ตุ่มมีอะไรเปล่า
อ๋อไม่มีหรอกทุกอย่างมันก็เป็น
ผม
มันก็
ผมก็สแกนไปทีแล้วไม่มีอะไร
เออ ไม่มีอะไรอืม
นี่ผมยังโดนหมากัดก็ยังไปฉีดแล้วหลายเข็ม
อืม โอ้นี่อืม อืมโอเคโอเคนะเดี๋ยวมีอะไรถึงอ่ะครับครับ
โอเคครับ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 ขอบคุณมากครับครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ